เฮ้ย ผมนี่คิดในแง่ดี มันต้องมีอะไร ที่มาดลใจอยากให้ผมใช้กัญชา ผมไปเรียนกัญชากับ เดชา เดชารุ่นเดียวกับผม เดชาก็ใช้หยอดตา หาย เรื่องนี้หมอคนไหนก็ไม่กล้าใช้หรอกครับ ไม่กล้าใช้ ผมใช้ หาย เกือบทันที ผมยังบอกเกือบทันที นะคือมันหยุด น้ำตาไหลทันที ผมก็เอ๊ะ แสดงว่าผมจะต้องมา เขียนเรื่องกับกัญชงกัญชาแน่ อาจารย์นั้นก็แบบเดียวนะที่ว่าไปนิวซีแลนด์ก็แบบเดียวกัน หยอดตาหาย รักษาโรค อัมพฤกษ์ของพ่อหาย ก็เลยมาทำอาชีพรักษาไปด้วยนะครับนะเนี่ย มันทำได้ คนทั่วไป ก็ใช้แนะนำ ญาติตัวเองใช้ตัวเองซะก่อน ผมต้องขอบคุณมากเลย ว่าวันนี้มีคนใจบุญมาผมรู้จักหัวเซ้งจากอุบลเขาก็รู้ขึ้นที่ไหนนะ เขาให้กันให้กัญชาเดชาผมไปสิบขวดฟรี ใช่ไหมครับนะฮะผมก็หยอดเลยนะครับ ผมโทรไปบอกหยอดได้ไหมบอกได้หยอดแล้วครับ หายครับ เป็นบุญของผมอย่างมาก วันนี้ยังมีเรื่องอื่นหนักนั้น มะเร็งผมก็เป็น มาสี่ห้าห้าหกปีแล้ว เอาละทีนี้ผมจะเล่าว่า
ไปดูให้หน่อยเรื่องจะขายของจะถูก
กัมมุนาวัตติโลโก มนุษย์มีกรรมเป็นของตัวเรา มนุษย์เป็นไปตามกรรม กรรมสะโกมิหิ เรามีกรรมเป็นของตัวเราเอง ฉะนั้นเราก็วนเวียนอยู่ ในวง วงจรสังสารวัฏที่ผมเรียกกามภูมิ ถ้าหลุดจากกามภูมิก็คือไปนิพพาน โอเคนะครับหลุดจากวงจรนี้มันจะวนอยู่เงี้ย วันหนึ่งไม่รู้กี่ล้านครั้งที่ก่อกรรม ทางกายทางวาจาทางความคิด แล้วมันจะเวียนอย่างนี้
นั่งแก๊บดีกว่าสบายดี
นะ ไอ้ตัวที่ก่อกรรมคือกิเลส
ร้อยเดียว มาร้อยกลับร้อย
กิเลสทำให้ก่อกรรม
กินของอีก
กรรมทำให้เกิดวิบากแล้ววิบากก็เวียนใหม่ๆวนอยู่อย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุด
วันอีกห้าร้อย
แล้วถามว่าเมื่อตายแล้วจะไปไหน
ไปตรงไหนติดจอด
ไปสองทางครับ
ไปเอง
หนึ่ง สู่สุคติ สอง สู่ทุคติ สุคติคือสวรรค์กับมนุษย์โลก ทุคติคือ สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายแล้วก็ สัตว์นรกนั่นเองครับ ฉะนั้น ขอโทษนะท่านยังอยู่ ท่านก็สามารถไปสู่สุคติทุคติก่อนได้อยู่แล้วแต่ตั้งแต่นั่งฟังผม ชีวิตมันเป็นเรื่องตาย ตายแล้วก็จะ ใช้คำพูดว่า อาร์ ไอ พี Rest in peace แปลว่าอะไรครับแปลว่าขอให้ไปสู่สุคติ นะฮะ ทีนี้ถามว่าทำไมผมถึงกล้านักหนาที่ตามหัวข้อนี้อ่ะขอบคุณท่าน หมอใหญ่ ผมมีประสบการณ์เนี่ยอันดับหนึ่ง เมื่อกี้ผมเล่าประสบการณ์หนึ่งไปแล้วนะ แต่ผมเล่าประสบการณ์คนอื่นนะฮะ ในรูปสีเหลืองๆเนี่ย ตายไปแล้วสามวัน วันสุดท้าย ได้ฟัง นะ บทสวดมนต์ ได้ฟังเขาเรียกพุทธวจนะ ตัวนิ่มเปิดฝาโลงมาจะนิ่มอยู่ตลอด นะไม่เหม็น หน้าตาผ่องใสนะ ไม่ดำไม่แข็ง และไม่เปิดดูนะฮะคำนี้มันจะมีศาสตราจารย์เยอรมันคนหนึ่งมาตายที่เมืองไทย ไม่เคยรู้เรื่องเลย กับศาสนาพุทธถูกไหมครับ แต่เมียคนไทยเปิดให้ฟังสุดท้ายเป็นแบบเดียวกัน จึงไม่แปลกใจว่าทำไมตอนนี้ที่ทางตะวันตกถึงมาหันเล่นสมาธิวิปัสสนาสมาธิมากกว่าคนไทย ผมย้ำเลยนะครับนะฮะมากกว่าคนไทย ทีนี้ประสบการณ์ที่สอง ดูรูปเราคนไข้เหล่านี้ คุณรักษาอย่างไร รูปแรก หน้าเหลืองๆโรคอะไรครับ การ ดีซ่านโรคอะไรครับหลังดีซ่าน โรคอะไรหลังดีซ่านโอเค เฮ้ยใครเอาน้ำผมไปล่ะผมอุตส่าห์มาวางไว้อย่างดีเลย ขอโทษครับใครเอาน้ำผมไปครับ อ่ะใครเอาน้ำผมไปครับผมวางไว้ตรงนี้ เลย อันนี้เขามาใหม่ฮะคนผู้ชายไม่เป็นไรครับจะขึ้นทำงานได้ทีนี้ผมเล่าต่อนะครับ ก่อน หน้านี้ประมาณหกเจ็ดปี มีบริษัทขายอาหารเสริมมาหาผม ปีห้าห้าปลายปี ให้ผมไปที่ปรึกษา ผมขอประโยคผมถามประโยคเดียว ท่านกล้าให้ผมรักษาฟรีสักสองพันคนได้ไหม สองพันคน สี่ถึงหกเดือนแต่ละคน เฮ้ยมีคนแบบนี้ด้วยในโลกนี้ ให้ผมรักษาฟรีนะ ตอนนี้ผมเห็นผู้ป่วยประเภทเหล่านี้ห้าพันกว่าคนในที่ผมเห็นนะ ไม่ใช่ฟังบอกเล่าผมต้องกักตัวต้องเห็นผู้ป่วยผมต้อง รักษาได้ ผมถึงจะเชื่อ คนไข้คนนี้ เป็นทาลัสซีเมีย ตัดม้าม ตัดตับตัดม้ามไปก่อนเพราะอะไรครับ หมอที่ภูมิพลบอกเดือน สองสามเดือนตาย มันสุดท้ายแล้วพระอินทร์ ประหลาดมากครับ มากินกับเราสามเดือนหายไปติดทิ้ง นี่กรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองขอโทษนะ ลิสุทวาร รักษายังไงครับลิสุทวารแพทย์สมัยใหม่ รักษายังไงฮะ ผ่าตัดเขาไม่ผ่าฮะเขาจนมาก และเขากลัวผ่าตัด นะครับ เป็นมา สิบปียอมทุกข์ทรมาน อันนี้ใช้เวลา สามเดือนครับ หายเป็นจิตทิ้ง อัศจรรย์มาก เกิดมาผมไม่เคยเจอนะครับผู้จัดการโรงพยาบาลใหญ่สองแห่งมหาราชกับ เอ่อสรรพ เอาละครับต่อเลย เดี๋ยวผมชอบเดินไปคุยกับคนข้างล่าง <laughs> โอเค อ่าทีนี้ นี่คือ เห็นชัดอันอันต่อมาเห็นเด็กนั่งอยู่นะ เห็นเด็กนั่งอยู่นะ เด็กคนนี้พูดไม่ได้มาสิบสี่ปี เป็นโรคสมองพิการซึ่งมีอยู่ สองแสนสามหมื่น คนในประเทศไทย นะ กินขวดแรกเดือนแรก พูดได้สองคำปีห้า วันเฉลิมพระลำยอง เด็กรู้เรื่องทุกอย่างนั่งดูทีวีเด็กคนนี้กินยากันชัก เกร็ง นะ เปิดประตูไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วตั้งใจเมื่อไหร่เกร็ง เดือนที่สาม เปิดประตูได้ กดโทรศัพท์อันนี้ได้ หายแล้วครับ นี่คือประสบการณ์ทำให้ผมกล้ามาพูดว่านี่แก้กรรมเขาไม่เนี่ย กรรมก็หายไป ฮะ สองแสนสามหมื่นคนไปช่วยไหม กัญชาถูกกว่าเยอะ เราไปช่วยกัน ปวงเซ้ง เนี่ยจะจะเป็นคนแรกที่ฟังผมไม่ได้ได้ไปช่วยที่ นะ อุบล ภาพสุดท้าย คนนี้ เบาหวานแผลเริ่มเลย หมอโรงพยาบาลจะตัดขาจะแอดมิด เปิดแผลมานะครับ แมลงวันหึ่มเลย มีวิดีโอนะ ผมมีวิดีโอแมลงวันหึ่มเลย กี่เดือนหายครับหกหกเดือนนะ หมดไปประมาณสิบสอง สิบสองขวดหมื่นสองพันบาท คุ้มมหาศาลไม่ต้องตัดขา คนที่เดินอย่างสบายนี่แหละก็ทำให้ผมกล้ามาพูดว่า ถ้าคุณมีบุญพอที่จะแก้กรรมได้มันก็แก้กรรมได้ นะนะ ดูหน้าสองครับ หน้าสองนี่เอามาจากหนังสือหน้าสิบสองกับหน้าสิบห้า ถึงหน้าสิบห้า โอเครู้แล้วแหละ มันต่างกันยังไงระหว่างกัญชงกัญชา ต่างกันที่ ที เอช ซี กัญชงไม่มีนะฮะ รูปร่างที่เห็นรูปผมเนี่ยอยู่หน้ายี่สิบสี่ ในเมื่อ สิบเอ็ด action คือการออกฤทธิ์ของกันของ ที เอช ซี ซี บี ดี ก็ออกได้ โอเคนะ แต่ ไอ้สิบเอ็ดข้อหลังเนี่ย ไอ้ด้านขวามือเนี่ย ซี บี ดี ออกได้แต่ ที เอช ซี ไม่มีฤทธิ์ด้านนี้ แล้วอะไรดีกว่ากันนี่อันดับหนึ่งใช่ไหมอาจารย์อะไรดีกว่ากันรู้แล้ว ยาฉลาดเกิน พวกหมออะไรไม่รู้ออกกฎมานี่มันฉลาดเกินมีคนฉลาดเกินพวกหมอ ชื่อโทมัสอัลวาเอดิสัน เขานั่ง อยู่ในห้องทดลองอะไรเนี่ยเขาสังเกตว่าเฮ้ย แมว ออกช่องใช่ไหม มันจะมีรูให้แมวออก แล้วลูกแมว ก็ออกตามกันนะ โอเคนะมันก็ถูกแล้ว แต่เอดิสันคิดคิดลึกซึ้งแบบพวกฉลาดเอ๊ะทำไมเราไม่ทำให้เป็นสองช่องล่ะ ให้แมวลูกแมวออกอันหนึ่งให้แม่แมวออกอันหนึ่ง เข้าใจนะ นี่เหมือนกำลัง ที เอช ซี กับ ซี บี ดี คนฉลาดพอผ่านได้ อย่าไปว่าเขาเลยครับมันเป็นกรรมที่ยังไม่ค้นพบ ในกลุ่มพวกหมอนะครับนะ อ่าหน้าถัดไปครับผมไปเร็วนะครับ หน้าสามครับ หน้าสามนี้ เป็นเรื่องของระบบกัญชาในร่างกายเราผมพูดสั้นกระชับให้เข้าใจนะ เรามีเซลล์อยู่ร้อยเซลล์ไม่ใช่เรามีเซลล์ในร่างกายฟังให้ดีนะครับหนึ่งร้อยล้าน ล้านเซลล์ หนึ่งร้อยล้านล้านเซลล์ แล้วสมมติว่าผมมีฮอร์โมนอยู่ตัวหนึ่งอยู่ที่สมองเนี่ยเฮ้ยจะส่งไปช่วย เมื่อเอางี้อะไรส่งมาช่วยที่ไต มันต้องผ่านมาอีกไม่รู้กี่ห้าสิบหกสิบล้านเซลล์ใช่ไหมแล้วมันรู้กันได้ยังไง มันเป็นเรื่องเฉพาะครับ เหมือนคุณเปิดช่องทีวีช่อง เก้ามันก็ต้องรับช่องเก้าใช่ไหมแบบเดียวกันมันไม่ปนเปกันนี่คือเป็นการทำงานของ ร่างกายระหว่างเซลล์ ระหว่างเซลล์กับเซลล์ระหว่างสารกับสารระหว่างเซลล์กับสารทำแบบเดียวกันหมดเขาเรียกว่า lock and key model คือกุญแจที่คุณจะไปไขเนี่ย แกแม่กุญแจมันต้องล็อกกันพอดีถูกไหมฮะมันถึงจะไขได้ถึงทำงานได้ ทีนี้เรามาดูหนึ่งเซลล์ ขวามือสุดบน หนึ่งเซลล์ของร่างของของเราเนี่ย มีอะตอมฟังให้ดีนะครับ หนึ่งร้อยล้านล้านอะตอมเนี่ยเขียนให้เรียบร้อยไปแล้ว แล้ว มีปฏิกิริยาเกิดขึ้น วินาทีละนะมีวินาทีละฟังให้ดีนะครับ เพราะวันหนึ่งแสนวินาที วินาทีละ หมื่นปฏิกิริยา นี่คือค่าเฉลี่ยนะบางอันนี่อย่างที่ระบบทางเดิน หายใจที่เข้าออกนี่ มีเซลล์บางเซลล์ มีปฏิกิริยาวินาทีละหกแสนครั้ง โอเคนะครับ ฉะนั้น นะเราดูที่โควิดเป็นหลักนะโควิด สิบเก้า เห็นไหมมันก็ส่ง นะตัวที่ แม่กุญแจเรียกว่า receptor ตัวรับคอยรับคนอื่นครับ โอเคนะนี่ฮะโควิดต่อมาเมื่อไปเข้าร่างกายเรา เราก็ส่งเขาเรียกแอนติบอดีเป็นสารที่เข้ามาจับไอ้ตัวที่โผล่เนี่ยเขาเรียก spike ถ้าใครฟังข่าวจะเจอบ่อยนะคำว่า spike เขาเอามาทำวัคซีน มันเฉพาะของตัวนั้นและร่างกายก็ฆ่าเชื้อไวรัสได้ก็เพราะ ไอ้ lock and key แม่กุญแจนี่แหละแบบเดียวกันเฉพาะเจาะจงขึ้นมานะครับ ทีนี้เรามาดูรูปกลางๆนะครับ ก็ทำให้ แบ่ง นะฮะเกี่ยวกับกัญชานี่หลายอันด้วยกัน อันที่หนึ่งก็คือ ตัวรับภายใน ตัวรับภายใน เรามีตัวรับเยอะมหาศาลเยอะ ฟังแล้วจะตกใจนะครับนะตัวรับภายในที่ดังมากคือ ซี บี หนึ่ง กับ ซี บี สอง
สาม
ซี บี หนึ่ง นี่เกี่ยวกับระบบประสาท
แล้วก็ไปไป
ซี บี สอง เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันโอเคนะผมพูดสั้นๆทีนี้ไอ้ขวามือที่เห็นสีแดงๆนะ ที เอช ซี ออกฤทธิ์แรงกว่ามาก
เป็นเรื่องยาเสพติด
ฤทธิ์แรงกว่า ซี บี ดี มันทำให้เมา ทำให้เสพติด ต้องใช้ ซี บี ดี ร่วมด้วยเห็นไหมพอ ซี บี ดี เข้ามากันท่า นะ ที เอช ซี ทำให้ ผลเสียจากการใช้ ที เอช ซี ลดลงนะ นะ เราดูหน้าสี่ครับ หน้าสี่คือกัญชาระบบกัญชาทำหน้าที่อะไรคำตอบสั้นมาก เพื่อรักษาสมดุลของร่างกาย เขาใช้คำว่าเพื่อทำรงดุล ของร่างกายนะภาษาอังกฤษเรียก homeostasis คือสิ่งที่ ร่างกายไม่อะไรสุดโต่งเกินไปเหมือนเห็นไหมฮะรูปกระถางเนี่ย สูงไปก็ดึงลง ต่ำไป ก็เอาขึ้น โอเคนะครับ จะแกว่งไปแบบนี้เกิดรวดเร็วมาก เช่น คุณเข้าไปในที่ที่อุณหภูมิ ติดลบแต่คุณก็ไม่ได้อุณหภูมิติดลบถูกไหมครับร่างกายคุณก็อยู่ไม่ก็เกินสามประมาณสามสิบหกองศาโอเคนะครับสามสิบหกองศา
ได้จากตรงด้านไหนด้านคนแรกเลย
แต่ พอไปทะเลทราย ร้อนห้าสิบองศา คุณก็ไม่ได้ร้อนตามร่างกายคุณร้อนในนั้นตายใช่ไหมครับ
ทำที่
คุณร้อนไปแค่สามสิบหกจุดแปด
ไปเอ็มโอ ยู ไม่
นั่นช่วงมันสั้นมาก
เอ็มโอ ยูไม่
ไม่ว่าอะไรก็ตาม
เคยเคยเจอกันที่งานไทยรัฐ
มันก็จะไปอย่างนี้ ระบบ
ถามว่าเป็นยังไง
ต่างๆถูกควบคุมโดย กัญชาแบบ ทำลงสมดุลให้แล้วมันเกิดเร็วมาก แป๊บเดียว อย่างคุณอารมณ์เสีย
หมด
ถ้าคุณมีโรคกัญชาอยู่นู่นจอกัญชาไว้คุณจะดึงมาเร็วมาก โดยไม่